สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า พบกันในวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง ผลกระทบของวัฒนธรรมต่างชาติต่อสังคมไทย ไปกันเลย หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องอิทธิพลของอารยธรรมอินเดีย อิทธิพลของอารยธรรมจีน และอิทธิพลของวัฒนธรรมตะวันตก ที่มีต่อประเทศไทยและประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูนะคะว่าวัฒนธรรมเหล่านั้นส่งผลอย่างไรต่อสังคมไทยบ้าง เริ่มจากด้านเศรษฐกิจค่ะ ความนิยมในวัฒนธรรมตะวันตก และวัฒนธรรมต่างชาติอื่นๆ เป็นผลให้คนไทยใช้จ่ายเงินซื้อสินค้าและบริการ เช่น การชมภาพยนตร์ การฟังเพลง ไม่ว่าจะมาจากเกาหลี ญี่ปุ่น ยุโรป และสหรัฐอเมริกา การซื้อเครื่องสำอาง เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ ของใช้ ซึ่งส่วนใหญ่มีราคาแพง ทำให้เกิดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย สูญเสียเงินตราให้ต่างประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะได้รับอิทธิพลมาจากภาพยนตร์ หรือมาจากศิลปินที่ตนเองชื่นชอบ นอกจากผลต่อด้านเศรษฐกิจแล้ว เรามาดูผลต่อด้านสังคมไทยกันบ้างนะคะ ปัจจุบันเยาวชนไทยและชาวไทยส่วนใหญ่ นิยมประพฤติตามแบบตะวันตก เช่น แยกครอบครัวออกมาอยู่ลำพัง ทำให้ละเลยพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ นิยมความเป็นปัจเจกชน หรือมุ่งพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง และสะสมวัตถุเพื่อแสดงความมีฐานะทางสังคม ละเลยวิถีชีวิตแบบไทยที่ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลกัน กลายมาเป็นต่างคนต่างอยู่ ขาดความเอื้อเฟื้อ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม อย่างเช่นในปัจจุบันนี้นะคะ บางคนจะกล่าวว่าเราเป็นสังคมก้มหน้า ก็คือเวลามาเจอกันเนี่ยก็ก้มหน้าก้มตา ดูแต่โทรศัพท์มือถือของตนเอง แทนที่จะสนใจคนที่อยู่ใกล้ๆตัว การรับและการผสมผสานทางวัฒนธรรม ทำให้สังคมไทยมีความเป็นสากลมากขึ้น แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นในหลายๆด้านนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การรับวัฒนธรรมจากต่างชาติเข้ามา ควรคำนึงถึงความเหมาะสมกับสังคมไทยด้วย เราจึงควรเลือกรับวัฒนธรรมต่างชาติ มาปรับใช้ในสังคมไทยให้เหมาะสม และช่วยการรักษาวัฒนธรรมไทยที่ดีงามไว้ เพื่อแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ